ก็ขอสวัสดีครับ ชาวนาเกษตรกรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวกับพี่น้องเช่นเคยนะฮะ ข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวนาทุกท่าน ด้วยทางธกส จ่ายเงินชาวนาที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะฮะ ไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่นะฮะ หรือครัวเรือนละไม่เกิน สองหมื่น บาท เริ่มแล้วนะฮะ สามวันที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี้เองนะฮะ โดยทางกรมส่งเสริมจะโอนเป็น ห้า ครั้งนะฮะ แต่ละภาคไปเป็นภาคๆไปนะฮะ เป็นเงินจำนวน ห้าหมื่นสี่พัน ล้านกว่าบาทนะฮะ โอน ห้า ครั้งด้วยกัน ครั้งละหมื่นกว่าล้านบาทนะฮะ โดยผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ของธกส แล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆนะฮะ ของธกสนะ สำหรับพี่น้องแต่ละภาคนะฮะ เช็คตามเว็บไซต์ได้ ตรวจสอบทางเว็บไซต์ได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เองนะฮะ ตรวจสอบได้ทันที กรอกเลขหมายบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก แล้วก็กดค้นหา เดี๋ยวผมจะพาทำนะ เรากดตรงเพิ่มเติมนะ นะครับ นี่ตรงบรรทัดที่สามเนี่ย ตัวเล็กๆเนี่ย เพิ่มเติมขวามือเนี่ย กดเข้าไปเลยครับ กดเข้ามาก็จะมาหน้านี้ใช่ไหมฮะ นี่ตรง ตรงภาษาอังกฤษสี สีเขียวนะฮะ อ่า สีน้ำเงินนะฮะ สีน้ำเงินนะฮะ กดเข้าไปเลยครับ ตรงนี้ กดเข้าไป มันก็จะมาหน้านี้นะฮะ นี่มาแล้วครับ นี่นี่นี่มาหน้านี้ ตรวจสอบผลการรับการสนับสนุนตามโครงการของรัฐนะฮะ เลขประจำตัวประชาชนกรอกลงไปนะครับ ตรงนี้ เลขบัตรประจำตัวประชาชนกรอกลงไป สิบสาม หลักแล้วก็กดค้นหานะฮะ เขาก็จะบอกวันที่ วันเดือนปีนะฮะ ปีนี้แหละของเราจะเข้าไหม เราก็เลื่อนหาดูนะครับ นี่ตรงนี้ เมื่อเรากรอก เลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักเข้าไป เราก็กดตรงค้นหานะฮะมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะฮะขึ้นมาหน้านี้ ผล การรับ การสนับสนุนนะฮะ อืมโครงการนี่ฮะตั้งแต่ปีเท่าไหร่นะ ตั้งหลายปีก่อนตั้งแต่ปีหกสี่นะฮะปีหกสี่ที่ผ่านมาแล้วก็เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะฮะเลื่อนดู ว่าต่างเราเข้าหรือยังนะฮะก็เลื่อนไปนี่ปีหกสองหกหนึ่ง หกศูนย์ที่เราขึ้นทะเบียนไว้อันนี้เรารับไปแล้วนะฮะ นี่ครับนี่นี่บรรทัดสุดท้ายนี่ โครงการสนับสนุนค่าบริการจัดการและพัฒนาคุณภาพ ผลผลิตเกษตรกร ปลูกข้าว นาปีนะฮะผลผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้มาดูตรงนี้นะฮะ ความสำเร็จเนี่ยเราก็ดูอยู่ระหว่างการดำเนินการ อันนี้ยังยังต้องรอนะฮะยังยังไม่เข้า ถ้าเข้าแล้วเขาก็จะแจ้งมา อันนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการ แค่นี้ก็เสร็จนะฮะวิธีวิธีเข้าดู ว่าต่างเข้าหรือยัง สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆจะมาแจ้งข่าวให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาได้ฟังต่อไป สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ